ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตติพงษ์ ภูแล่นกี่ครับ จะมา present ในหัวข้อเรื่องการคำนวณปริมาณจราจรนะครับ การคำนวณปริมาณจราจร การไหลของปริมาณจราจรจะไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเกิดจาก ชั่วโมงเร่งด่วนที่เป็นตัวแปรที่สำคัญในการพิจารณา มีข้อกำหนดในการออกแบบสำหรับใช้ในเส้นทางชั่วโมงเร่งด่วนอย่างไร การกำหนด ความกว้างของช่องจราจรที่ต้องการใช้และปริมาณการใช้ทางหรือการวิเคราะห์ความแออัด มีอยู่ด้วยกันสองส่วน ด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งเป็นการพิจารณาขนาด ของปริมาณการจราจรโดยใช้เวลาต่อวันต่อสัปดาห์จะได้ขนาดโดยใช้เวลาต่อปีมาเปรียบเทียบกับการไหลค่าเฉลี่ยของการจราจร A เอ ดี ที ในหน่วยของยวดยาน ต่อวันและคำนวณจราจรทั้งหมดโดยแบ่งจำนวนของวันในหนึ่งปี นะครับ และในส่วนที่สองคือสิ่งที่มากกว่า ในสิ่งแรก อาจจะ ใช้การพิจารณาขนาด ปริมาณจราจรโดยใช้เวลาต่อวันต่อสัปดาห์โดยใช้เวลาต่อปีสองปีสามปี สี่ปีจนไปจนถึงห้าปีไปเรื่อยๆจนกว่า การพิจารณาจะลงตัวและทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดของการจราจร ในส่วนนี้จะเป็นโครงการ การวางโครงการที่จะสร้าง ในระยะยาวหรือในอนาคตข้างหน้าครับ ในการออกแบบ ระบบทั่วๆไปมัก จะใช้ปริมาณจราจรสูงสุดในชั่วโมงเร่งด่วนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ลักษณะและตำแหน่ง ของทางได้แก่ ทางในเมืองและทางคู่ขนานนะครับ ทางในเมืองนี่จะ ทางในเมืองกับทางคู่ขนานจะแตกต่างกันนะครับทางในเมืองจะ เป็นส่วนทางที่ ใช้ในเส้นทางเมืองเช่นในกรุงเทพนะครับกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆ ส่วนทางคู่ขนานจะเป็นทางเชื่อมจากจังหวัดหนึ่งจากตัวเมืองไปอีกจังหวัดหนึ่งเช่นกรุงเทพไปชลบุรีหรือกรุงเทพ ไปโคราชนะครับ สมรรถนะในการขับรถ สมรรถนะในการขับรถนี่เป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาคำนวณปริมาณจราจรคือความสามารถในการมองเห็น วิชั่นการได้ยิน Hearing และการมีปฏิกิริยาโต้ตอบโต้ตอบ Reflection นอกจากสมรรถนะหรือความสามารถในการขับขี่นั้นเกี่ยวข้องกับความพร้อมของร่างกาย การมองเห็น ความสามารถของตาคนปกติ ขณะอยู่กับที่จะมองเห็นภาพในลักษณะกรวยจอกว้างมีขอบเขตทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศา เมื่อมีการเคลื่อนที่ขอบเขตของการมองเห็น ชัดจะชัดเจนลดลง ความเร็วที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีมุมมองเห็นได้ชัด หนึ่งร้อย องศา ความเร็ว เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีมุมมองเห็นได้ชัด หกสิบ องศา และความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีมุมเห็นได้ชัด สี่สิบ องศา ความคมชัดของภาพที่ตาของคนปกติมองเห็นได้ชัดที่สุด จะอยู่ในพื้นที่รูปกรวย สามถึงห้า องศา และความชัดที่มองเห็นได้ลงมาจะอยู่ในพื้นที่รูปกรวย สิบถึงสิบสอง องศานะครับ ครับสำหรับในการออกแบบถนนนะครับ ต้องมีเกณฑ์พิจารณาหลักเกณฑ์ต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ความสามารถในการรับรองปริมาณจราจรของรถยนต์ชนิดต่างๆ และความเร็วของรถ ให้ความปลอดภัยและความมั่นใจแก่ผู้ขับรถ ไม่ควรเกิดการเปลี่ยนแปลงของแนวถนนทางโค้ง ความลาด ความชัน และระยะสายตาอย่างกระทันหัน มีสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบความควบคุมการจราจรต่างๆที่จำเป็นอาทิ เช่น ป้ายสัญญาณไฟและสัญญาณไฟจราจร คำนึงถึงความประหยัดในการก่อสร้างและบำรุงรักษา นอกจากนี้การออกแบบควรคำนึงถึงความสวยงาม ความพอใจของผู้ใช้ถนนหรือผู้อาศัยใกล้เคียง มีประโยชน์ต่อสังคมและคำนึงถึงมลภาวะที่อาจจะเกิดขึ้น ถนนสายหลัก เป็นถนนโครงสร้างหลักของเมืองที่ใช้เป็นเส้นทางสัญจรหลักหรือใช้เป็นถนนเชื่อมระหว่างเมืองเช่น ถนนสุขุมวิท ถนนพหลโยธิน ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ถนนวิภาวดี ถนนพระรามเก้า ถนนรามอินทรา ถนนบรมราชชนนี ถนนเพชรเกษมและถนนพระรามสอง ส่วนถนนสายรองนะครับ เป็นถนนซึ่งใช้เชื่อมกับถนนสายหลักโดยทั่วไปเป็นถนนโครงข่ายรับรองปริมาณการจราจรน้อยกว่าถนนสายหลักเช่น ถนนอโศก ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนงามวงวาน เป็นต้นนะครับ ถนนมีลักษณะเป็นทางโค้งมีสองประเภท อยู่ด้วยกันนะครับ ทางโค้งในแนวดิ่ง ซึ่งแยก ออกเป็นทางโค้งลักษณะนูนและเป็นทางโค้งลักษณะเว้า ทางโค้งในแนวราบเป็นทางโค้งที่มีการยกระดับถนนเพื่อป้องกันการถูกแรงเบี่ยงจากศูนย์กลางหรือการพลิกคว่ำ นะครับ ทางแยก ทางแยกคือบริเวณ ร่วมที่มีถนนสองสายหรือมากกว่า มากกว่าตัดกันหรือพบกันซึ่งเมื่อถนนสองสายพบกันหรือตัดกันย่อมเกิดปัญหาความขัดแย้งในการเคลื่อนที่ ถนนสองสายพบกันหรือตัดกันย่อมเกิดปัญหาความขัดแย้งในการเคลื่อนที่นะครับ ลักษณะของทางแยกแบ่งเป็นสามลักษณะคือ ทางแยกลักษณะไม่ปกติมีการก่อสร้างเกาะกลางหรือเพิ่มเติมรวมถึง ทางแยกที่มีการขยายถนนแต่ไม่มีสิ่งก่อสร้างพิเศษอื่นๆทางแยกและทางแยก ที่มี ทางแยก ที่มีเกาะกลางถนนเป็นทางแยกที่มีการสร้างเกาะ เพิ่มเติมทำให้การจราจร เป็นไปได้อย่างระเบียบมากขึ้นนะครับ ทางแยกยกระดับ เป็นทางแยกที่เป็น ถนนยกระดับมีวัตถุประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งในการเคลื่อนที่ ของยานพาหนะทำให้การจราจรสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยมากขึ้นแต่ทางแยกระดับจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงและใช้บริเวณพื้นที่มากกว่าทางอื่นๆนะครับ วงเวียน นี่เป็นรูปภาพวงเวียนนะครับ วงเวียนเป็นการออกแบบ ทางแยกให้มีลักษณะเป็นรูปวงกลม เหมาะสมกับบริเวณที่มีทางแยกมากกว่าสี่แยกในบริเวณทางแยกมีปริมาณ รถเลี้ยวมากกว่า รถที่ ไปตรงซึ่งโดยทั่วไปสภาพการจราจร ทุกแยกรวมกันไม่ควรเกิน สามพัน คันต่อชั่วโมงนะครับ ผลดีของ วงเวียนนะครับหนึ่งเหมาะสมสำหรับทางแยกที่มีห้าแยกหรือมากกว่านะครับ สองมีปริมาณการจราจรเบาบางการเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวจะช่วยลดปัญหาความล่าช้า สามประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างมากกว่าการสร้างทางแยก ยกระดับ ส่วนผลเสียของวงเวียนนะครับหนึ่งก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเนื่องจากการเคลื่อนที่ ตัดสลับกันนะครับ ของ รถ สองจำเป็นต้องใช้บริเวณเนื้อที่มากกว่าทาง แยกทั่วๆไปครับ สามค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างแพงมากกว่าทางแยกทั่วๆไป ไม่เหมาะสม กับบริเวณที่มีปริมาณจราจรหนาแน่นเนื่องจากจะทำให้เกิดปัญหาความล่าช้าในการจราจรครับ สัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟจราจรก็เป็นเกณฑ์ที่จะนำมาใช้ในการ คำนวณ ถนนนะครับ และคำนวณปริมาณจราจรด้วยครับ จำแนกได้สี่ประเภทดังนี้ครับ หนึ่งชนิดตั้งเวลา ไว้ล่วงหน้าเป็นสัญญาณไฟที่เปิดแบบมีรอบสัญญาณไฟคงที่ทุกครั้ง สอง ชนิดกึ่งอัตโนมัติเป็นแบบชนิดที่ตั้งณแยกซึ่งมีทางเอกและทางโท โดยติดตั้งตัววัด ที่ทางโทของทางแยก เมื่อมีรถทางเอกจำนวนมากจะได้สัญญาณไฟเขียวโดยตลอดเว้นแต่มีรถที่ทางโทมาถึงทางแยก หรือ ครอบ ครอบของทางโทที่ตั้งไว้นะครับ สาม ชนิดอัตโนมัติเป็นชนิดที่ ติดตั้งตัววัด ทุกขาของทางแยกเพื่อเปิดสัญญาณไฟสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของการไหลของรถบนถนนทุกด้าน สี่ วัดปริมาณความหนาแน่น เป็นแบบที่มีตู้ควบคุมสามารถส่งสัญญาณตรวจวัดปริมาณ รถไปยังคอมพิวเตอร์กลางเพื่อควบคุมการไหลเวียนของโครงข่ายถนนทั้ง โครงข่ายและสามารถให้ลำดับความสำคัญ ของรถชนิดต่างๆ เช่นรถฉุกเฉินรถประจำทางเป็นต้นนะครับ สัญญาณไฟจราจรประกอบด้วยกันสามสีเลยนะครับ สีแดงหมายถึงการบังคับให้ยวดยานทุกคันหยุดนะครับ คือเป็นสีที่บังคับใช้ให้รถทั่วๆไป หยุดก่อนนะครับ สอง สีเหลืองอำพันหมายถึงการเตือน ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วเพื่อความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นในการในบางครั้ง ให้หยุดเมื่อเห็นว่าจะไม่ปลอดภัย สีเขียวหมายถึงการอนุญาตให้ยวดยานแล่นผ่านหรือรถแล่นผ่านไปได้นะครับ ครับ ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ